สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ Toyota Corolla Altis 1.8 Sport นะครับ ในรุ่น 1.8 Sport นี้เนี่ยก็เป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับที่ทาง Toyota เขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง ในราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 964,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีมุกก็เพิ่มอีก 10,000 บาทนะ อย่างคันนี้ก็คือสีมุกต้องเพิ่มอีก 10,000 บาท จากเดิมการที่เราจะซื้อรุ่น 1.8 ของ Toyota Corolla Altis เนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้นก็คือรุ่น GR Sport นะครับ ราคา 1,900,000 บาท ก็จะได้เป็นพวกชุดแต่งแล้วก็มี Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะฮะ แต่บางท่านเนี่ยก็คือไม่ได้อยากได้ชุดแต่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากได้ Paddle Shift นะ อยากได้เป็นรถโล้นๆเขาก็เลยเพิ่มทางเลือกขึ้นมานั่นก็คือรุ่นนี้ครับ 1.8 Sport ในคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าออปชันที่ได้มาในรุ่น 1.8 Sport นี้จะมีอะไรบ้างนะฮะไฟหน้า LED นะครับ เลนโปรเจคเตอร์นะฮะ ไฟ Daytime Running Light เนี่ยมี 2 เส้นตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะเวลามองเข้าไป ตัวกระจังนะครับก็เป็นกระจังสีดำนะฮะเป็นดำเงานะครับ พร้อมกับ เล่นลวดลายที่เป็นเงินโครเมียมนะฮะมี 2 เส้นนะฮะ ซึ่งลวดลายของตัวโครเมียมตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็รับเข้ากันได้ดีกับชุดตัวไฟ Daytime นะฮะที่เป็นสีขาวนะครับ เมื่อมองรวมๆแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างสวยงามและมันดูหรูหราลงตัวนะครับ กันชนหน้านะฮะก็เป็นกันชนดีไซน์ที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะที่รับเข้ากับตัวรถได้ดีนะฮะ ในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะแต่ว่าจะมีเป็นช่องไฟตัดหมอกแบบนี้นะฮะเราสามารถถอดแล้วก็ไปซื้อตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นไฟตัดหมอกเนี่ยมาใส่ได้นะครับผม กระจังตัวล่างนะฮะก็เป็นสีดำเงา เป็นแบบครีบระบายอากาศนะครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งของตัวฝากระโปรงนะฮะก็เนี่ยครับสังเกตส่วนเว้าตรงนี้นะฮะ ก็จะรับเข้ากับชุดกันชนหน้าตัวนี้ ดูรวมๆของด้านหน้าแล้วนะฮะก็ค่อนข้างลงตัวดีครับในรุ่นนี้ถึงแม้จะไม่มีชุดแต่งเหมือนในรุ่น GR นะฮะแต่ว่าก็มาในสไตล์เรียบๆหรูๆ นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะฮะด้านข้างเนี่ยล้อแม็กลายสวยงามมากครับ เป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับลายสีดำปัดหน้าด้วยสีเงินนะฮะเป็นลาย two-tone รัดด้วยยาง 22545 R17 นะครับ ตัวซีรีส์ยางเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับชื่อรุ่นเลยเป็นรุ่นสปอร์ตนะฮะดังนั้นเนี่ยตัวซีรีส์ยางก็จะไม่ได้หนามากนักนะครับแล้วก็ลายเนี่ยค่อนข้างสปอร์ตครับ นี่ด้านข้างลายเส้นนะฮะก็ ออกแนวเรียบๆครับแต่ว่ามีเหลี่ยมสันที่ชัดเจนนะฮะนี่ตรงนี้ สวยงามนะฮะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ สามารถพับและปรับได้ด้วยไฟฟ้า มือเปิดประตูนะครับก็เป็นสีเงินโครเมียมครับถ้าเกิดกุญแจอยู่ในตัวเราแล้วเนี่ยนะฮะเราสามารถเดินขึ้นรถได้เลยนะเปิดขึ้นรถได้เลยแต่ว่าต้องเปิดฝั่งคนขับเท่านั้นนะ เป็นกุญแจแบบ keyless แล้วนะครับ โดยรวมด้านข้างประมาณนี้นะฮะแล้วก็ที่ขอบประตูทั้ง4บานนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีเงินโครเมียมครับ นี่ที่ขอบประตู ในรุ่นนี้นะฮะจะไม่มี เสาอากาศนะเพราะว่าเสาอากาศของเขาเนี่ยถูกฝังไว้อยู่ด้านในนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูเรียบๆหรูๆ นะฮะ ในส่วนของล้อด้านหลังนะครับจะสังเกตได้ว่าเขามาเป็นดิส4ล้อด้วยนะฮะ นี่ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลย แล้วก็ตรงบังโคลนนะฮะใต้ล่างนี้เนี่ย เขาบุด้วยเป็นผ้าสักหลาดนะครับเวลาเราเหยียบพวกเศษหินหรือว่าเศษขี้โคลนเนี่ยบางทีมันจะดีดขึ้นด้านบนถูกไหมฮะ ซึ่งสักหลาดตัวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยเก็บเสียงนะฮะทำให้การขับขี่เนี่ยมันดูนุ่มนวลนะครับไม่มีเสียง ในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยกันชนเขาก็มีส่วนเว้าส่วนโค้ง ส่วนเว้าส่วนโค้งที่สวยงามนะฮะ นี่ มีไฟทับทิมด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะครับในส่วนของไฟท้ายเนี่ยก็เป็นไฟแบบ LED นะครับ ลายเส้นตอนกลางคืนค่อนข้างสวยงามครับลำแสงของเขานี่เป็นลำแสงแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นโครเมียมนะฮะที่อยู่ข้างในนะเป็นสีเงินนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็รับเข้ากับชุดโครเมียมที่ตกแต่งด้านล่างนี้ นะฮะ ยาวไปจนถึงด้านหลัง นะครับเมื่อมองรวมๆแล้วนะครับ ค่อนข้างสวยเลย นะค่อนข้างสวยเลย ดูหรูหราขึ้นมา แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเอามือล้วงเข้าไปเนี่ยไม่สุดถึงข้างในนะคือเขาลึกมากจริงๆนะครับผมใส่สัมภาระ เล็กน้อยก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะพื้นที่ยังเหลืออีกเยอะเลย ครับและในรุ่นนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นยางอะไหล่ด้วยนะ ไม่ได้เป็นชุดปะยางเติมลมซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างชอบนะฮะแล้วก็ล้ออะไหล่ของเขาเนี่ยคือล้อลายเดียวกับที่ใส่จริงนะไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะฮะเป็นล้ออลลอยเลยนะครับมีแม่แรงให้ครบ การเปิดฝาท้ายเนี่ยก็เปิดได้3ช่องทางครับ เปิดจากตัวรีโมทที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับเปิดจากตัวฝาท้ายตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดจากภายในรถนะฮะ ประมาณนี้สำหรับด้านท้าย เรามาดูภายในรถกันบ้างครับ นี่ภายในรถก็เบาะนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ระบายอากาศนะเป็นรูๆแบบรูๆแบบนี้ เดินด้ายเย็บสีขาวนะครับค่อนข้างสวยงามเลย บริเวณด้านข้างนะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ เป็นสีดำ piano black นะฮะ วัสดุที่เขาใช้ตรงแผงข้างเนี่ยตรงนี้เป็นแบบ soft touch นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบ soft touch เหมือนกันนะฮะ ก็อันนี้ชอบครับหรูหราดีนะฮะมือเปิดเป็นสีเงินนะฮะเงินด้านๆสวยงามครับ แต่ว่าช่องตรงนี้นะฮะเล็กไปหน่อยนะเป็นช่อง วางขวดน้ำก็จะวางได้ขวดน้ำที่เป็นขวดเล็กๆนะครับหรือว่าใส่ ของได้นิดหน่อยนะมันไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่ อันนี้จะเล็กไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงนะฮะลำโพงเขาจะกินพื้นที่มาค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้มี ช่องตรงนี้เหลือนิดเดียวนะฮะส่วนด้านบนเนี่ยก็ใส่เหรียญได้อยู่นะครับ มีกระเป๋าหลังเบาะให้2ฝั่ง นะฮะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับแอร์หลังเนี่ยก็มีให้2ช่องนะฮะเราสามารถเปิดปิดได้นะครับแต่ว่าการปรับอุณหภูมิยังไม่สามารถปรับได้นะต้องปรับจากทางด้านหน้า และที่ตัวเบาะหลังนี้เนี่ยก็ยังสามารถพับได้ด้วยนะครับ ซึ่งการพับเนี่ยเขาจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะฮะเรากดเข้าไปแล้วเราก็สามารถพับได้เลย นี่ การพับเนี่ยก็จะเป็นแบบ 60-40 นะฮะเราสามารถพับเข้าไปได้ เวลาพับเนี่ยมันก็จะพับเกือบเรียบนะฮะ จะเป็นขั้นบันไดอยู่นิดนึงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์ครับสำหรับการใช้งานที่เบาะหลัง มีจุดยึดคาร์ซีทให้นะฮะอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ เห็นไหมจุดยึดคาร์ซีทนะฮะเบาะเด็ก แล้วก็มีที่วางแขนตรงกลางให้ด้วยนะฮะ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2จุดนะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราดึงที่วางแขนมาแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณนี้นะ แต่ในรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีตัวล็อกมาให้นะฮะมันก็จะตกมาแบบนี้นะฮะทำให้ทรงมันดูไม่ค่อยสวยงามนะ ถ้าให้มาเป็นตัวล็อกให้มันอยู่ประมาณนี้ผมว่ามันจะสวยงามกว่านี้นะแล้วพอมันตกมาแบบนี้เนี่ย เวลาเราวางแก้วน้ำเนี่ยแก้วน้ำก็จะเอียงหน่อยนึงนะ มันดูแบบทรงไม่ค่อยสวย แต่มีให้ก็ดีแหละครับแต่ว่า น่าจะมาเป็นตัวล็อกให้นิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วผมลองนั่งแล้วนะฮะเบาะหลังเนี่ยองศาการเอียงนะฮะ องศาการเอนเนี่ยอยู่ในระดับที่โดยสารได้ค่อนข้างสบายนะฮะแล้วก็ตัวฐานเบาะเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะเวลาเรานั่งเนี่ยมันก็รองรับช่วงต้นขาได้ดีนะครับผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับนั่งแล้วศีรษะไม่ติดเพดานนะ แต่ว่าศีรษะ ตรงเขาเรียกว่าตรงเพดานเนี่ยมันจะลาดเอียงลงมานิดนึงนะแต่ผมสูง 175 ยังนั่งได้อยู่ นะครับส่วนพื้นที่เล็กรูมนะฮะก็หัวเข่าไม่ดันกับเบาะหน้านะฮะก็ถือว่าพื้นที่มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เรามาดูเบาะหน้ากันบ้างครับ สำหรับเบาะหน้านะฮะฝั่งคนขับเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับมีที่ดันหลังไฟฟ้าให้ด้วย นะฮะนี่เป็นแบบไฟฟ้าหมดเลยนะฝั่งคนขับส่วนคนที่นั่งด้านข้างตรงนู้นเนี่ยอันนี้เป็นแบบปรับแมนนวลมือนะครับ ลายของเบาะนะฮะค่อนข้างสวยงามเลยสังเกตว่าเขาจะมีเล่นลวดลายการเดินด้ายเย็บต่างๆนะฮะ จุดต่างๆที่เอามาต่อเนี่ยก็มันดูสวยงามนะ มีที่วางแขนตรงกลางนะครับตรงนี้ซึ่งที่วางแขนเนี่ยเมื่อเปิดไปแล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ให้ 1 จุดนะฮะช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์อีก 1 จุดนะครับแล้วก็ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้นะใส่ขวดน้ำเล็กๆได้นะครับผมประมาณนี้ ที่แผงข้างประตูนะครับก็เป็นวัสดุแบบ soft touch เหมือนกันนะครับ เล่นลวดลายโครเมียมตัดกับสีดำ piano black นะครับ แล้วก็ตัวแผงด้านข้างตัวนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบพลาสติกแข็งครับตรงนี้เป็นแบบ soft touch นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ soft touch เหมือนกัน มีปุ่มสำหรับปรับระดับไฟหน้านะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบ3ก้านหุ้มหนังนะฮะ สักครู่ครับ พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านหุ้มหนังนะครับมีปุ่ม multifunction นะครับสำหรับ ควบคุมตัวจอเรือนไมล์นี้นะครับส่วนปุ่มตรงนี้เนี่ยก็เป็นปุ่ม Cruise Control นะครับมีฟังก์ชัน Cruise Control ด้วยแต่ยังไม่ใช่แบบ Adaptive นะฮะเป็นแบบ Cruise Control ธรรมดา นะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับก็ค่อนข้างสวยเลย นี่หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยสวยงามมาก แต่ว่ายังใช้เป็นแบบเข็มอยู่นะ เป็นสีฟ้าน้ำเงินนะฮะก็ถ้าเกิดเราใส่โหมดสปอร์ตเนี่ยจากสีฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนจอกลางนะครับก็นี่ฮะเป็นจอที่รองรับ Apple CarPlay นะครับผม นี่เวลาเราจะควบคุมเนี่ยเราสามารถทัชสกรีนได้นะฮะแต่ว่าเมนูหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้นะฮะ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเราเชื่อมต่อเนี่ยเราสามารถดึงแผนที่หรือว่าข้อมูลต่างๆขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะฮะ ควบคุมผ่านที่หน้าจอได้เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีปุ่มสำหรับลดเสียงเพิ่มเสียงนะสำหรับตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็มีปุ่มสำหรับสั่งการด้วยเสียงนะฮะสำหรับเรียกใช้งาน Siri นะฮะเมื่อเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนประมาณนี้นะครับ มีช่องนี่ด้วยนะฮะสำหรับชาร์จนะครับเป็นชาร์จแบบ wireless นะ wireless charger นี่ ใส่ iPhone 12 ตัวเครื่องใหญ่ iPhone 12 Pro Max ได้นะฮะตำแหน่งพอดีเลย แล้วก็หัวเกียร์เนี่ย จับถนัดกระชับมือนะครับเป็นแบบหุ้มหนัง นะครับด้านบนก็จะเป็นนี่ครับปุ่มสำหรับปิด traction control นะครับ ปุ่มสำหรับโหมด Sport นะฮะและตัวเกียร์เนี่ยยังมีโหมดสำหรับขับแบบเกียร์ธรรมดานะฮะ นี่จะมีเป็นโหมดเล่นเกียร์บวกลบนะฮะในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีpaddle shift ให้นะฮะแต่ว่าการเล่นเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็สามารถเล่นได้ที่ตัวนี้นะฮะเวลาเล่นเนี่ยก็ ปรับเข้ามาที่โหมดตัว D ก่อนนะครับแล้วก็ผลักเข้าหาตัวเรานะฮะจากนั้นเนี่ยก็เลื่อนบวกลบได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือการขับขี่ในโหมด ที่มันจี๊ดจ๊าดมากยิ่งขึ้นนะครับ เบรกมือนะฮะเป็นแบบไฟฟ้านะครับมีปุ่มโฮเบรกให้ด้วยนะซึ่งปุ่มโฮเบรกเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับเวลา ขับไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆครับเราสามารถคาเกียร์ D แล้วเบรกได้นะพอรถคันหน้าเคลื่อนที่แล้วก็เติมคันเร่งเข้าไปได้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็เนี่ยฮะวัสดุที่เขาใช้บริเวณแผงคอนโซลนะครับก็เป็นวัสดุแบบ soft touch นะครับพร้อมกับเดินด้ายเย็บที่ได้เป็นที่เป็นด้ายเย็บจริงๆด้วยนะไม่ใช่ด้ายเย็บหลอกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นสีดำ piano black นะครับตรงนี้เล่นลวดลายที่เป็นสีโครเมียมด้านๆนะครับ ด้านบนก็เป็นแบบ soft touch เหมือนกันนะฮะ นี่ด้านข้างก็เล่นลวดลายสีโครเมียมนะทั้งคันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะครับ กระจกที่ส่องไปข้างหลังนะฮะอันนี้ก็เป็นกระจกแบบธรรมดาจริงๆน่าจะให้เป็นแบบตัดแสงได้แล้วนะอันนี้เป็นกระจกแบบธรรมดา แอบเสียใจเล็กน้อยนะครับ ส่วนที่บังแดดนะครับก็มีไฟด้วยนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะมีแบบมีไฟมีกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะฮะฝั่งคนขับก็เหมือนกันนะครับ ไฟเพดานนะฮะก็ ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟเพดานที่อยู่ตรงกลางด้วยนะฮะ นี่มีตรงนี้ด้วยนะครับ แอร์แบ็กในคันนี้เนี่ยเขามีมาให้ทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับแอร์แบ็กนะครับ และในรุ่นนี้เนี่ยเขามีนี่ด้วยครับ Blind Spot นะฮะ เวลาเราจะเปลี่ยนเลน และรถอยู่ทางด้านข้างนะฮะเขาก็จะมีเป็นไฟสีส้มๆขึ้นให้ที่ตรงนี้ นะครับก็ ทำให้การขับขี่เนี่ยมันปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะฮะ เขาก็จะปรับเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเส้นกะระยะให้นะฮะแต่ว่าเส้นกะระยะเนี่ยไม่ได้หมุนตามพวงมาลัยนะ มันจะอยู่นิ่งๆนะครับ และเขาก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ตัวหลังเนี่ยเราสามารถปิดได้ด้วยนะถ้าเรารำคาญเสียงแล้วก็ยังมีตัว RCTA นะฮะเป็น สัญญาณเตือนเมื่อถอยหลังนะครับ ประมาณนี้นะฮะในส่วนของออปชันในรถคันนี้ แอร์นะฮะก็เป็นแอร์แบบออโต้นะครับเป็นแบบโซนเดียวนะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับในรุ่น 1.8 Sport ราคา 964,000 บาท เรามาดูสเปคเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะ สำหรับเครื่องยนต์ของในรุ่น 1.8 Sport นี้นะครับเขาก็ใช้เครื่องยนต์รหัส 2ZR FBE นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตรนะครับแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 140 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับในส่วนของแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 177 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ Super CVTi 7 Speed นะครับพร้อม Sequential Shift ประมาณนี้นะฮะสำหรับสเปคเครื่องยนต์นะครับรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดก็คือ E85 ครับเติม E85 ได้แล้วนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 15 กว่าๆกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยผมขับมาที่นี่เนี่ยชลบุรีนะฮะก็ค่า AVG มันขึ้นให้ที่หน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 13 ประมาณนี้นะ รวมกับใช้ในกรุงเทพด้วยนะฮะก็จะอยู่ที่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลลิตรสำหรับผมก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับตัวเครื่องยนต์นะฮะก็ไม่ได้ประหยัดจนเกินแบบจนเกินไปหรือว่าไม่ได้กินจนเกินไปนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับสำหรับเครื่องยนต์ 1.8 สรุปโดยรวมแล้วนะฮะก็ถือว่าเจ้า Toyota Corolla Altis 1.8 Sport นี้เนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานนะครับบางคนเขาไม่ได้อยากได้ชุดแต่งเขาก็ออกมาเป็นรุ่นนี้ให้แต่ที่น่าสนใจในโฉมนี้เนี่ยนะฮะก็คือเขาได้เป็นแพลตฟอร์ม TNGA ด้วยนะครับแพลตฟอร์ม TNGA นี้เนี่ยเขาใช้จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงนะฮะทำให้การบังคับควบคุมตัวรถเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับรุ่น 1.8 Sport นี้ก็รับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านนะครับ สำหรับราคานะฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับราคา 964,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีมุกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ